เอาละครับลุ้นเตะมุมครับทางลำพูน ปั่นมาเสาแรกได้โขกเรียบร้อยเลยครับ 1-0 ไปแล้วครับ โอ้โหมงเช็ดทั้งเสาแรกครับสลับอินแป้น
โอ้โห แม่ทีเด็ดจริงๆครับสรวุฒิอินแป้น เปิดมาเสาแรกแล้วมงเปลี่ยนทางเข้าเสาสองเลยครับนี่ประตูที่2ของสรวุฒิอินแป้นนะครับ คือแบบนี้ก็ดูแล้วจะเป็นลูกซ้อมแล้วครับของ ลำพูนแล้วครับดูอีกทีครับ เปิดมา เนี่ยครับโอ้โห เสาแรกที่วิ่งเลยไปแล้วโมงเปลี่ยน โอ้โหกลับหลังมา ดูครับสะบัดโหม่งกลับหลังนี่ครับบอล หมดสิทธิ์ที่ศิวรักษ์เทศสูงเนินจะเซฟได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับโอ้โหโดนเฉือนๆครับด้านหลังเพียงแค่ลำพูนเท่านั้นนะครับ ที่ยังไม่เคยชนะได้จาก2เกมก่อนหน้านี้
นาที 51 นะครับประตูออกนำของทางลำพูนวอริเออร์